สวัสดีครับ True Vision เสนอการถ่ายทอดสดการแข่งขัน MEA ฟุตซอลไทยลีก 2025 นะครับ ชมเกมคู่สุดท้ายประจำวันนี้สุราษฎร์ธานีรับการมาเยือนของ วายเอฟเอ ศรีราชาครับ คุณสุรเดช มั่นวิมลผมฤทธิกรการเวกทำหน้าที่บรรยาย
สวัสดีครับ
เก็บ 3 แต้มไป เกมเริ่มครับ ดูนะครับชนะมา 2 นัดแต่ว่าได้ซัดก่อนเลย โอ้โห ว่าไม่ถึง 10 วินาทีนะครับลูอันโกเมส
โอ้โห นี่ทำลายสถิติเกมนัดแรก
ธนาตุลมาถือโอกาสโดนบล็อกไว้ก่อนบอลมาเข้าเท้าของคามาโก้ยิงชนเสาครับโอ้ยังไม่ได้ หวดทิ้งไปก่อนเลยครับทางสุรสิทธิ์
ดูจังหวะยิงไกลของคามาโก้อีกรอบหนึ่งครับโอ้โหชนเสาเต็ม
ธนาตุลเปิดยัดมาแล้วโอ้โหจะตอกส้นลูกนี้ประพาส บอลออกหลังแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
อันตรายมากครับทางสุราษฎร์ ดีว่าประวิตรเองก็ยัง
เปิดเลียดมาออกข้างหน้าร่วงไปจิ้มลูกนี้แล้วจักรายุทธเปิดกลับมายิงเป็นประตูแล้วครับขึ้นนำ1-0โดยพานุวัฒน์มาลีลอครับ
โอ้โหอะไรครับ แต่เห็นแวบๆเนี่ย
ให้ดู VS เลยครับ
แต่จังหวะนี้ต้องชมจักรายุทธครับหลอกดีมากนะครับ คือบอลยังไม่มาเลยนะครับที่ทั้งสองคนนี่ ถอดรัดฟัดเหวี่ยงกันตรงนั้น พานุวัฒน์แอบมาดูด้วย <laughs> ข้างล่างมุมจอ ผู้ตัดสินก็ มีมุมเดียวนี่แหละครับที่ให้พิจารณา ดูว่าประตูของสุราษฎร์จะเป็นอย่างไร ฟาวครับ ฟาวครับไม่ได้ครับ
<laughs> ได้กลับมาคามาโก้ บอลจากณัฐพล ลูอันโกเมส แตะคืนหลังมาลุยส์คามาโก้กดด้วยขวาโอ้โหเข้ากรอบแล้วครับแต่ว่าพงพันธ์ยังเซฟได้
เกมรับของทางศรีราชานี่ก็ช่วยได้ดีครับ
อ้าวยังไงครับ หลุดมาแล้วครับ 2-1 แล้วก็สุดท้ายเป็นประตูไปเลยครับ โอ้จักราวุธ ปานมั่นนำประตูให้สุราษฎร์นำมาเป็นจังหวะ มาสับสนไปนิดนึงนะครับ
สามารถครับที่ไหลไปให้ทางจักราวุธยิงง่ายๆแต่ว่า
รออยู่บอลมาไม่ถึงนะครับติดที่พานุวัฒน์ไปได้หากเข้ามาแล้วยิงโอ้โหติดเซฟซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ครับลูกสอง เจ้าเก่านะครับจักราวุธ
โอ้โหสองดาบที่ลูกสอง เรียกได้ว่าจดจ่อเลยนะครับสองครั้งเนี่ย จากบอลของทางพานุวัฒน์นะครับเกมรับศรีราชาภาค
เปลี่ยนจุดกันนิดนึงครับเข้าซ้ายได้ยิงเอาเป็นประตูเลยครับโอ้โห2-0ครับโดยวิทยาด้วงภู
โอ้โห อยู่ในสนามนี่เวลาน้อยมากนะครับโอ้แต่ซ้ายเขานี่ทีเด็ดจริงๆครับ จากคิกอินนะครับที่เล่นลูกสูตรกับทางพานุวัฒน์ โอ้โหแต่ซ้ายนี่คมกริบเลยครับ
แล้วก็เป็นเสียงนกหวีดจบเกมในครึ่งแรกนะครับ เป็นสุราษฎร์ธานีครับนำ วายเอฟเอ ศรีราชาอยู่2-0บอลยาวมาก็โดนโหม่งแต่ว่าบอล2หลุดมายิงโอ้โห น้ำหนักได้แต่ว่ายังเซฟ โดยพงพันธ์ไว้ก่อนนะครับ
โอ้ เพื่อนร่วมทีมเลยครับ จังหวะมงสกัดของทางประภาสนี่กลายเป็นมงชง
เปิดเข้ามาแล้วยิงโอ้โหเกือบไปครับลูกนี้ <laughs> เฉียดเสา
โอ้โห พลาดแล้วนะครับเด่นลงเนี่ยครับ มารับบอลตามจุดนัดพบเลยครับ
มาแล้ว คามาโก้ ณัฐพลยิงโอ้ติดเซฟครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็โด่งข้ามคาน
โอ้โห หาช่องยิงจนได้นะครับ ณัฐพลเนี่ย
มีพานุวัฒน์ลงมาเล่นนะครับ กัปตันทีมเปิดขึ้นมาเอาครับพักอกได้เปิดเข้ามาหลุดเดียวลวนเกี่ยวยิงเรียบร้อยครับ3-0เลยโดยลวนโกเมส
โอ้โหประตูที่จะ เกมรับของศรีราชาก็ลงไม่ทันด้วยนะครับจังหวะนี้ ลวนเองก็นิ่งพอครับในการหนีทางด้านของพงพันธ์แล้วก็แปรลูกนี้โล่งๆเข้าไป
ขึ้นมาที่ณัฐวุฒิเรมนตรีครับ ธนาตุล ชาคริตเปิดไปอ้าวตีไข่แตกจนได้ครับโอ้โหกลับมาแล้วครับ1-3ครับ กล้องจับมาประพาส
ตัวเอง ดูจากการเซตไปถึงสุด นี่แหละครับโอ้โหเป็นเอกวุฒิครับ
ครับ
โอ้โห ไม่มีกักเลยนะ
<laughs> แหมไต่กันไปเลยเอาครับ เปลี่ยนจุดมากดด้วยซ้ายมายังเซฟได้ครับโอ้โหธนาทิพย์
เคลียร์เปลี่ยนจุดให้มุมเปิดนะครับแล้วซ้ายของวิทยานี่ยิงไปติดที่
ธนาตุลไหลมา กฤตนันท์ครับแล้วสุดท้ายมาได้ประตูครับ โอ้โหไล่มาแล้วครับ2-3นะครับชาคริตโลเพชรรัตน์
บอลมาสูงมากนะครับ จากจังหวะยัดตรงนี้เนี่ย <laughs> นี่ครับโอ้โหแทบจะเอาท้องเลยนะครับ สัมผัสบอลสุดท้ายเข้าไป บอล
ธนาตุล ณัฐวุฒิโดนบีบครับชาคริตเปิดไม่ได้แล้วเกมจบครับสุราษฎร์ธานีเอาชนะ วายเอฟเอ ศรีราชาไปจนได้ครับ3-2